ก็ สวัสดีกันนะครับ วันนี้ นายช่างมาแกะนะครับ มา แกะ สินค้าที่สั่งทาง อะไรนะลาซาด้า ลาซาด้า Shopee ลาซาด้า Shopee สินค้าสั่งทาง Shopee นะครับ เป็นเครื่องมือช่างนะครับ มาจากร้านเครื่องมือช่างฟินฟินทอนะครับ อยู่กรุงเทพนะครับ แล้วก็มาส่งที่ร้านผมนะครับ ก็ตัวนี้มันเป็น ในโฆษณาบอกว่าเป็น ยี่ห้อ Euro King นะครับ เป็นเหล็ก CRV นะครับ เป็นเหล็ก CRV นะครับ แล้วก็ เป็นสีดำนะครับที่แจ้งมานะครับ เป็นเหล็ก CRV สีดำเนี่ยเดี๋ยวลองแกะดูนะครับ ก็ทำการแกะดูน้องแกะชุดนี้ออกก่อนครับเนี่ย เดี๋ยวลองแกะดูนะครับว่าสินค้าตรงปกไหมในราคา 990 บาทนะครับ ในราคา 990 บาทนะครับ ก็เป็นชุดบล็อกนะครับ ก็นายช่างก็ใช้บ่อยนะครับ เพื่อนๆที่ ใช้งานซ่อมบำรุงทั่วไปนะครับ ก็ซื้อมาไว้ ใช้กันนะครับ ก็ไม่ใช่เกรดของดีนะครับ ตัวนี้เป็นเกรดของ พอใช้งานได้นะครับ สำหรับนายช่างใช้นะครับ เพราะว่านายช่างไม่ได้เป็นช่างยนต์นะครับ เป็นช่างแอร์นะครับ ก็เลยเลือกใช้ของถ้าเป็นตระกูลประแจนะครับ ผมจะใช้ของเกรด ต่ำๆหรือว่ากลางๆนะครับ เกรดสูงไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่า ราคามันเกินเอื้อมนะครับ ตัวนี้ 990 บาทมากับกล่องด้านนอกนะครับ ของแท้100% CRV เยอรมนีนะครับ ขนาดครึ่งนิ้ว 24 ชิ้นนะครับ ด้านในนะครับ ก็มากับกล่อง ตัวนี้นะครับ เป็น มันจะมีกล่องนอกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ Euro King King Core นะครับ เยอรมนีนะครับ ตัวนี้ 990 บาทนะครับ ไม่ได้มีส่วนลดนะครับ ของตรงปกนะครับของตรงปกนะครับ Euro King Tor นะครับ มาตรฐานของแท้นะครับ ก็ สังเกตนะครับ เคาะดูนะครับ ถ้าเป็น เหล็ก CRV แท้นะครับ ตัวนี้ก็พอใช้งานได้นะครับสำหรับนายช่างนะครับ เอามาใช้งานทั่วไปนะครับ เพราะว่า ของนายช่างตัวนี้เสียนะครับ ของเดิมนะครับ ตัวนี้เสียตัวปลอกแรกเสียแล้วก็ ยังไม่ได้ซื้อใหม่ก็เลย เปลี่ยนของใหม่ยกชุดไปเลยนะครับ ก็อีกชุดหนึ่งได้ไว้ใช้ด้วยนะครับเผื่อบล็อกหายนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ สีดำรมดำสวยงามนะครับ ก็ตรงปกครับสินค้าตรงปก 990 บาทแล้วเพื่อนๆใครที่ สนใจนะครับ ก็สั่งซื้อได้นะครับ ทาง Shopee นะครับ Shopee นะครับตัวนี้เหล็กนะครับ เป็นเกรดรมดำนะครับ เป็นเกรดรมดำนะครับ CRV แท้นะครับ ก็ถือว่าตรงปกนะครับ ถือว่าโอเคอยู่ 990 บาทนะครับ ก็ใช้งานพอ งานทั่วไปนะงานซ่อมบำรุงทั่วไปซ่อมรถซ่อมอะไรครับ ได้หมดนะครับแต่ว่าใช้งานหนักไม่ได้ตัวนี้นะครับไม่ได้ของดีนะครับถ้าของดีต้องเป็นยี่ห้ออื่นนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับก็ คุ้มนะครับ990 บาทนะครับก็เพื่อนๆถ้าเกิดใครสรุปเพื่อนๆใครจะ ลองสั่งดูครับมาใช้นะครับ เพราะยี่ห้อนี้ผมใช้อยู่นะครับ ก็ อยู่ในเกรด ต่ำถึงกลางๆนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ Euro King นะครับ เหล็ก CRV เยอรมันนะครับตอนนี้นะครับ เปิดมาครับ นะครับ ก็พอใช้งานได้นะครับ ก็มีตั้งแต่เบอร์10นะครับเบอร์10เบอร์11 12เบอร์13เบอร์14เบอร์15นะครับ16 17 18 19 20 21 22 23 24นะครับ25 26 27นะครับไปสุดที่27หรือเปล่ามาดูนะครับ ไปสุดที่ เบอร์ สีดำอ่านยากครับ รมดำมาแล้วครับรมดำรมควันดำมาครับ30นะครับไปจบที่ 30
25 ไม่มีมี27 32แล้วก็30
ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 18ชิ้นเนาะใช่ไหม มันแจ้งในนี้แต่ตัวนี้มันเป็นบล็อก มันจะมี2แบบนะครับ ตัวนี้คือเป็นบล็อก1 2 3 4 5 2 4 6นะครับหกเหลี่ยมมันมีหกเหลี่ยมกับ12เหลี่ยมนะครับตัว12เหลี่ยมจะแพงกว่านะครับตัวนี้หกเหลี่ยมเพราะนายช่างใช้ ประแจทั่วไปครับไม่ได้ใช้ขันรถนะครับก็ใช้เป็นหกเหลี่ยม1 2 3 4 5 6 หกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมก็ ใช้เป็นธรรมดานะครับไม่ได้ หวือหวามากมายนะครับ ตัวนี้เป็นน็อตเลสนะครับดูนะครับ พอดีไหมนะครับ ตัวนี้น็อตเลสนะครับ ก็ได้อยู่นะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมด้วยนะครับ กับการ รีวิวนะครับสินค้าที่ซื้อมาจาก Shopee นะครับ990 บาท ขอบคุณครับ เอา ปิดเรือ